ถิ่นองค์พระสังกัจจาย อ่อนซ้อนหลายเสียงสรพัน อัศจรรย์งานผูกผ้า เชิดคุณค่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ม่วนซื่นเสียงกลองยาว บ้านหัวหนอง หมู่ที่เจ็ด ตำบลเหล่ากลาง อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้การปกครองหมู่บ้านของผู้ใหญ่สุพินหนองเสนา หรือผู้ใหญ่แดง บ้านหัวหนองมีชื่อเรียกที่ชาวบ้านเรียกจนติดปากอีกชื่อหนึ่งว่า บ้านตูมน้อย มีการจัดแบ่งเขตเป็นสี่คุ้ม ได้แก่ คุ้มตะวันลับฟ้า คุ้มตลาดแค คุ้มทุ่งบ่าเม็ก และคุ้มเหนืออิสระ โดยมีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน มีประชากรทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คน เป็นชาย สองร้อยหกสิบห้า คน และเป็นหญิง สองร้อยเจ็ดสิบหก คน ประชากรในหมู่บ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพหลักคือการทำนา อาชีพรองคือการเลี้ยงสัตว์ ค้าขาย รับจ้าง อีกทั้งคนในหมู่บ้านยังมีการจัดตั้งกลุ่มอาชีพ เพื่อหารายได้เสริมเข้าชุมชนและครอบครัว โดยการดำเนินการชาวบ้านได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในกลุ่มอาชีพเสริม รวมไปถึงการดำเนินชีวิตประจำวันด้านอื่นๆด้วย ผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามตัวชี้วัดดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการมีสภาพแวดล้อมที่ดี มีระบบนิเวศที่สมดุล ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ภูมิทัศน์ร่มรื่น มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย บ้านหัวหนองเป็นหมู่บ้านที่รักษาสภาพแวดล้อมของหมู่บ้าน ให้มีความร่มรื่น น่าอยู่ โดยการจัดระเบียบความเรียบร้อยในหมู่บ้าน มีความน่าอยู่ น่ามอง มีป้ายชื่อครัวเรือน คุ้ม ทุกครัวเรือนทำความสะอาดบริเวณบ้านเป็นประจำ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง สภาพบ้านเรือนที่อยู่อาศัยมีความมั่นคงแข็งแรง ทุกครัวเรือนในหมู่บ้านหัวหนอง มีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยมั่นคง แข็งแรง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม การรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน บ้านหัวหนองมีการจัดเวรยามหมู่บ้านเป็นประจำ โดยมีอาสาสมัครป้องกันภัยหมู่บ้าน และอาสาสมัครป้องกันภัยยาเสพติด ซึ่งผู้ทำหน้าที่นี้ก็คือประชากรในหมู่บ้านนั่นเอง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุด สี่ ระบบสาธารณูปโภคในหมู่บ้านเพียงพอและเหมาะสม ชาวบ้านหัวหนองมีการจัดการดูแลระบบสาธารณูปโภคในหมู่บ้านให้เพียงพอและเหมาะสม เช่น ระบบประปา ไฟฟ้า ถนน ระบบสื่อสาร และลานกีฬาเพื่อสุขภาพในชุมชน สาธารณูปโภคทุกอย่างมีการดูแล ให้มีความสะดวกและปลอดภัยในการใช้งาน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า ทรัพยากรธรรมชาติของหมู่บ้านมีความอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านหัวหนองได้ร่วมกันทำกิจกรรมเช่น ร่วมกันปลูกต้นไม้ตามที่สาธารณะ มีกระบวนการเรียนรู้พัฒนา และจัดการการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะป่าเหล่ากลาง องค์ประกอบที่สอง ด้านสุขภาวะของคนในชุมชน ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การตรวจสุขภาพของคนในหมู่บ้าน บ้านหัวหนองมีการดูแลสุขภาพของประชากรในหมู่บ้าน ร่วมกับการดำเนินงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนทัน เช่น การตรวจวัดความดัน การตรวจระดับน้ำตาลในเลือด และการตรวจสารพิษในกระแสเลือดเป็นประจำ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง มีสุขศาลาหรือศูนย์ให้ความรู้ด้านสุขภาพของหมู่บ้าน บ้านหัวหนองมีสุขศาลาเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านสุขภาพ และเป็นสุขศาลาต้นแบบเพื่อการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ด้านสุขภาพ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม คนในหมู่บ้านมีหลักประกันสุขภาพครบทุกคน โดยบ้านหัวหนองมีจำนวนประชากรที่เข้าถึงระบบประกันสุขภาพทุกคน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ สวนสาธารณะของหมู่บ้าน สถานที่พักผ่อนหย่อนใจของหมู่บ้านหัวหนอง อยู่ที่ลานธรรมในบริเวณวัด และสนามเด็กเล่นในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กประจำหมู่บ้าน ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า มีกิจกรรมนันทนาการเพื่อสร้างเสริมสุขภาพกาย และสุขภาพจิตของคนในหมู่บ้าน บ้านหัวหนองมีการจัดกิจกรรมนันทนาการต่างๆ เช่น การละเล่นในวันสงกรานต์ ปีใหม่ ตลอดจนมีการแข่งขันกีฬาร่วมกับชุมชนอื่นเป็นประจำ องค์ประกอบที่ สาม ด้านการบริหารจัดการชุมชน ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง ประชาชนในหมู่บ้าน ปฏิบัติตามกิจกรรมงานศพปลอดเหล้า ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง ประชาชนในหมู่บ้านไม่เล่นการพนันในงานศพ บ้านหัวหนองได้เข้าร่วมโครงการงานศพปลอดเหล้าและไม่เล่นการพนันในงานศพทุกครัวเรือนตามข้อ สามจุดหนึ่ง และ สามจุดสอง ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ประชาชนในหมู่บ้านเป็นสมาชิกกลุ่มหรือองค์กรในหมู่บ้าน บ้านหัวหนองทุกครัวเรือนมีการสมัครเป็นสมาชิกกลุ่ม มีการปฏิบัติตนตามหลักพึ่งตนเอง ให้คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น ชาวบ้านหัวหนองมีการรวมกลุ่มกันเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กลุ่มกองทุนหมู่บ้าน กลุ่มศูนย์สาธิตการตลาด กลุ่มชาปนกิจสงเคราะห์หมู่บ้าน และกลุ่มชาปนกิจสงเคราะห์ตำบล ตัวชี้วัดที่ สามจุดสี่ ประชาชนให้ความร่วมมือในทุกกิจกรรมของหมู่บ้าน ไม่ว่าผู้นำชุมชน หรือหน่วยงานการพัฒนาต่างๆจะเข้ามาทำกิจกรรมในหมู่บ้านครั้งใด ชาวบ้านหัวหนองก็จะให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ สามจุดห้า ครัวเรือนมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายครัวเรือน ชาวบ้านหัวหนองมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของครัวเรือนอย่างต่อเนื่อง คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบห้า โดยแบ่งความรับผิดชอบให้หัวหน้าทีมประจำคุ้มติดตาม แนะนำในการจดบัญชีรายรับรายจ่ายครัวเรือน เพื่อส่งผลให้สมาชิกในครัวเรือนบ้านหัวหนอง ควบคุมรายจ่ายในครัวเรือน และสามารถลดรายจ่ายได้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหก หมู่บ้านมีครอบครัวตัวอย่าง และครอบครัวต้นแบบในหมู่บ้าน บ้านหัวหนองมีครอบครัวต้นแบบ เป็นตัวอย่างของคนในหมู่บ้านในหลายๆด้านดังนี้ แม่คำมุนมัทุรส ด้านการทำพานบายสี แม่บุญเรียนหนองเสนา ด้านสวนป่าผสมผสาน แม่เปลืองกมลละคร ด้านผลิตภัณฑ์สมุนไพร พ่อเหลือสารผล ด้านอนุรักษ์กองยาว พ่อสมนึกชาญชัย ด้านการทำรองเท้า พ่อบุญเลี่ยมนาสมปอง ด้านการจักสาน แม่เต็มจิตสารผล ด้านช่างเย็บผ้า พ่อทรัพย์พัสดร ด้านเกษตรผสมผสาน แม่สง่าหนองเสนา ด้านทอเสื่อกก ตัวชี้วัดที่ สามจุดเจ็ด หมู่บ้านมีการจดบันทึกและถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น บ้านหัวหนองมีการค้นหาและใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการสร้างคุณค่า อีกทั้งมีการจดบันทึกและถ่ายทอดสู่ลูกหลาน ได้แก่ ด้านการนวดแผนไทย จากแม่หนูนาสำแดง ด้านพิธีกรรมทางศาสนา จากพ่อเพ็งพลอาจทัน ด้านเกษตรอินทรีย์ จากพ่อทรัพย์พัสดร และด้านการเกษตรครบวงจร จากแม่บุญเรียนหนองเสนา ตัวชี้วัดที่ สามจุดแปด แผนชุมชนมีกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในหมู่บ้าน บ้านหัวหนองมีกระบวนการจัดทำแผนชุมชน โดยการให้ชุมชนจัดทำแผนชุมชนแบบมีส่วนร่วม มีการจัดเวทีประชาคม เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในหมู่บ้าน ตัวชี้วัดที่ สามจุดเก้า กลุ่มหรือองค์กรมีการจัดสวัสดิการแก่คนในหมู่บ้าน บ้านหัวหนองมีกลุ่มต่างๆที่จัดสวัสดิการให้กับคนในหมู่บ้าน ได้แก่ กลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มกองทุนหมู่บ้าน และกลุ่มกองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสิบ หมู่บ้านมีการจัดแบ่งเขตคุ้ม และมีกรรมการประจำคุ้ม บ้านหัวหนองมีการจัดแบ่งเขตออกเป็นสี่คุ้ม และมีกรรมการประจำคุ้มดังนี้ คุ้มตะวันลับฟ้า มีแม่เปลืองนาสุบิน เป็นประธานคุ้ม คุ้มตลาดแค มีพ่อเหลือสารผล เป็นประธานคุ้ม คุ้มทุ่งบ่าเม็ก มีพ่อสำลีชัยคำมิ่ง เป็นประธานคุ้ม และคุ้มเหนืออิสระ มีพ่อบุญถมวิชาชัย เป็นประธานคุ้ม ตัวชี้วัดที่ สามจุดสิบเอ็ด หมู่บ้านมีระบบการสื่อสาร และแหล่งข้อมูลในหมู่บ้าน บ้านหัวหนองมีการสื่อสาร และแหล่งข้อมูลของหมู่บ้าน อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนของหมู่บ้าน และหอกระจายข่าวของหมู่บ้าน เป็นที่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ให้ประชาชนได้รับทราบเป็นประจำ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสิบสอง หมู่บ้านมีการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมอันดีงามของหมู่บ้าน บ้านหัวหนองได้อนุรักษ์และยึดถือปฏิบัติตามประเพณี วัฒนธรรมอันดีงามมาโดยตลอด ตาม ยี่สิบสอง คลอง สิบสี่ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสิบสาม หมู่บ้านมีศูนย์เรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ของชุมชน บ้านหัวหนองมีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ในชุมชน อยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้าน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในหมู่บ้าน ให้คนในหมู่บ้านและนอกหมู่บ้านได้ค้นหาความรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุด สิบสี่ หน่วยงานภายนอกมีส่วนร่วมในกิจกรรมการพัฒนา และมีกิจกรรมทำงานร่วมกับหมู่บ้าน มีหน่วยงานที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านหัวหนองดังนี้ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลบ้านนนทัน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ สำนักงานวัฒนธรรมอำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่ากลาง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตกาฬสินธุ์ ที่ทำการปกครองอำเภอคลองชัย ศูนย์การเรียนรู้กีฬานันทนาการและวิทยาศาสตร์การกีฬาอำเภอคลองชัย องค์ประกอบที่สี่ ด้านสายใยรักแห่งครอบครัว ตัวชี้วัดที่ สี่จุดหนึ่ง เด็กแรกเกิดได้ดื่มนมแม่ตามเกณฑ์ที่กำหนด ในหมู่บ้านหัวหนองมีการส่งเสริมให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างน้อย หก เดือน และให้อาหารเสริมตามวัย ตัวชี้วัดที่ สี่จุดสอง เด็กปฐมวัยได้รับการเรียนรู้เตรียมความพร้อมทุกคน เด็กเล็กในหมู่บ้าน อายุ สามถึงห้า ปีจำนวน สิบหก คน ได้เข้าเตรียมความพร้อมก่อนวัยเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหัวหนองครบทุกคน ตัวชี้วัดที่ สี่จุดสาม เด็กในวัยเรียนผ่านเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับทุกคน เด็กในวัยเรียนอายุ หกถึงสิบสี่ ปี จำนวน สามสิบแปด คน ได้เข้ารับการศึกษาภาคบังคับทุกคน ตัวชี้วัดที่ สี่จุดสี่ สมาชิกในครัวเรือนปฏิบัติตน โดยยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ความเอื้อเฟื้อ โอบอ้อมอารี สร้างสรรค์ประโยชน์ต่อสังคม จะเห็นได้ว่าจากการที่สมาชิกของแต่ละครอบครัวในหมู่บ้านหัวหนอง ได้ออกมาทำกิจกรรมร่วมกันในชุมชน และสนับสนุนให้ลูกหลานในครัวเรือนช่วยงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมหมู่บ้านของตนเอง และสังคมรอบๆข้างด้วย ตัวชี้วัดที่ สี่จุดห้า สมาชิกในครัวเรือนสามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายจากหมู่บ้านร่วมกันได้ และประสบผลสำเร็จ สมาชิกในครัวเรือนบ้านหัวหนอง ได้รับมอบหมายให้ทำความสะอาดบ้าน และปลูกผักสวนครัวเพื่อลดรายจ่าย ตัวชี้วัดที่ สี่จุดหก ประชาชนในหมู่บ้าน มีกิจกรรมการแสดงออกในความเคารพซึ่งกันและกัน ในครัวเรือนและชุมชน บ้านหัวหนองเป็นหมู่บ้านที่คนในหมู่บ้านมีกิจกรรมการแสดงออกในความเคารพซึ่งกันและกันอยู่เป็นประจำ เช่น เด็กเคารพผู้อาวุโส และการจัดงานรดน้ำขอพร การมอบของขวัญในวันสำคัญต่างๆ ตัวชี้วัดที่ สี่จุดเจ็ด ผู้สูงอายุในหมู่บ้านได้รับการดูแลจากบุตรหลาน ชุมชน ไม่ให้อยู่ตามลำพัง ผู้สูงอายุในหมู่บ้านได้รับการดูแลจากบุตรหลาน โดยที่ไม่ให้เหงาและไม่ให้อยู่ตามลำพัง ตัวชี้วัดที่ สี่จุดแปด ผู้ประสบปัญหาผู้ป่วยร้ายแรงได้รับการดูแลจากญาติพี่น้องและชุมชน หากมีผู้ป่วยรุนแรงในหมู่บ้าน ญาติพี่น้องและชุมชนก็จะไม่ทอดทิ้ง โดยจะมีการดูแลให้ความเอาใจใส่อยู่เสมอ ตัวชี้วัดที่ สี่จุดเก้า ประชาชนในหมู่บ้านมีกิจกรรมสืบทอดภูมิปัญญาที่ดี จากผู้สูงอายุสู่บุตรหลาน ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นว่า ภูมิปัญญาที่ดีของชุมชน ได้รับการจดบันทึก และการถ่ายทอดสู่บุตรหลานในทุกๆด้าน ตัวชี้วัดที่ สี่จุดสิบ ประชาชนในหมู่บ้านทุกคนไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือสิ่งเสพติดที่ผิดกฎหมายโดยผู้นำชุมชนและชาวบ้านบ้านหัวหนอง ได้เข้าร่วมปฏิญาณตนที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวใดๆกับยาเสพติดที่อำเภอฆ้องชัย และเฝ้าระวังและป้องกันปัญหายาเสพติด โดยร่วมกันลงนามไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกครัวเรือน องค์ประกอบที่ ห้า ด้านชุมชนประชาธิปไตย ด้วยหลักธรรมาภิบาล ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดหนึ่ง ผู้แทนครัวเรือนเข้าร่วมประชุม ประชาคมของหมู่บ้าน ในแต่ละครั้งไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ ชาวบ้านหัวหนองให้ความร่วมมือในทุกกิจกรรมการพัฒนา หรือแก้ไขปัญหาชุมชน และมีเวทีประชาคม เพื่อระดมความคิดจากทุกคนทุกฝ่าย เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา โดยการประชุมจะมีอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดสอง หมู่บ้านเปิดโอกาสให้ประชาชนในหมู่บ้าน มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการกิจกรรมของหมู่บ้านอย่างเท่าเทียมกัน ดังจะเห็นได้จากการทำเวทีประชาคม และการเลือกตั้งต่างๆ ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดสาม หมู่บ้านมีกฎ ระเบียบ ข้อบังคับของหมู่บ้าน และประชาชนทุกคนในหมู่บ้านยึดปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดบ้านหัวหนองมีกฎกติกาให้ชาวบ้านปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดอย่างชัดเจน และชาวบ้านก็ปฏิบัติตาม ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดสี่ สมาชิกกลุ่ม หรือองค์กรในหมู่บ้านมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการกลุ่ม เป็นสมาชิกที่ดีของกลุ่ม สมาชิกกลุ่มหรือองค์กรของหมู่บ้านหัวหนอง ยึดคุณธรรม ห้า ประการ คือ ซื่อสัตย์ เสียสละ รับผิดชอบ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ตามระเบียบกติกากลุ่มออมทรัพย์ และกลุ่มองค์กรต่างๆ ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดห้า คณะกรรมการกลุ่มองค์กรในหมู่บ้าน มีระบบการบริหารความโปร่งใส คุ้มค่า เป็นธรรม และรับผิดชอบสมาชิก คณะกรรมการกลุ่มองค์กรหมู่บ้านบ้านหัวหนอง มีการดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาล โดยดำเนินการด้วยความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดหก คณะกรรมการหมู่บ้านมีระบบการบริหารงาน ยึดหลักความโปร่งใส คุ้มค่า เป็นธรรม และรับผิดชอบต่อหน้าที่ โดยการให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการเสนอชื่อ การลงมติคัดเลือก และการประเมินผลการทำงานของกรรมการหมู่บ้าน อีกทั้งกรรมการหมู่บ้านก็มีการประชุมทุกเดือน ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดเจ็ด ประชาชนในหมู่บ้านไม่มีเรื่องร้องเรียน ฟ้องร้องกันเองในหมู่บ้าน ประชาชนในหมู่บ้านหัวหนองมีความรักความสามัคคี และให้เกียรติซึ่งกันและกัน จึงไม่มีเรื่องร้องเรียนหรือฟ้องร้องกันในหมู่บ้าน ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดแปด การเลือกตั้งครั้งสุดท้าย ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในหมู่บ้าน ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา คนในหมู่บ้านไปเลือกตั้งจำนวน สามร้อยยี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดห้าสาม องค์ประกอบที่ หก ด้านเศรษฐกิจฐานรากเข้มแข็ง ตัวชี้วัดที่ หกจุดหนึ่ง ประชาชนในหมู่บ้านไม่มีหนี้นอกระบบ เนื่องจากบ้านหัวหนองมีกองทุนกู้ยืมเพื่อไปประกอบอาชีพหลายกองทุน อีกทั้งยังมีกลุ่มอาชีพเสริมที่หลากหลาย ทำให้ประชาชนในหมู่บ้านหัวหนอง ไม่มีหนี้นอกระบบแม้แต่คนเดียว ตัวชี้วัดที่ หกจุดสอง ประชาชนในหมู่บ้านประกอบอาชีพสุจริต ไม่ผิดจารีตอันดีงามของชุมชนและกฎหมายบ้านเมือง ประชาชนในหมู่บ้านหัวหนองยึดหลักเกษตรกรรมดั้งเดิม มีวิถีชีวิตที่สงบ ตั้งใจประกอบอาชีพของตนเอง และมีอาชีพเสริมคือการปลูกผักเลี้ยงสัตว์ การทำรองเท้า ช่างไม้ ช่างปูน ซึ่งแต่ละคนก็มีความซื่อสัตย์ทั้งต่อตนเอง ต่ออาชีพ และต่อลูกค้า ตัวชี้วัดที่ หกจุดสาม ประชาชนในหมู่บ้านร่วมใจกันในการอนุรักษ์ ดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ที่ใช้ในการประกอบอาชีพของชุมชน ชาวบ้านหัวหนองมีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะในการดูแลป่าไม้ ป่าดงเหล่ากลาง เพราะเป็นป่าที่เป็นแหล่งอาหารให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดี ตัวชี้วัดที่ หกจุดสี่ ประชาชนในหมู่บ้านมีการรวมกลุ่มประกอบอาชีพ นอกจากการประกอบอาชีพหลักคือการทำนาแล้ว คนในหมู่บ้านหัวหนองได้มีการรวมกลุ่มเรียนรู้และประกอบอาชีพร่วมกัน เช่น กลุ่มเกษตรกรทำนา กลุ่มร้านค้าศูนย์สาธิต กลุ่มธนาคารข้าว ตัวชี้วัดที่ หกจุดห้า กลุ่มอาชีพในหมู่บ้าน ผ่านการฝึกอบรมเพิ่มพูนทักษะอาชีพ สามารถนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม กลุ่มอาชีพต่างๆในหมู่บ้านหัวหนอง ได้พัฒนาและเพิ่มพูนทักษะ จนสามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์สร้างมูลค่าเพิ่ม เช่น หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มีการเพิ่มพูนทักษะด้านการเพาะเห็ด การผลิตน้ำยาอเนกประสงค์ ยาสระผม ซึ่งทั้งหมดเป็นสินค้าสามารถจำหน่ายได้ ตัวชี้วัดที่ หกจุดหก หมู่บ้านมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต หรือกลุ่มออมทรัพย์ลักษณะอื่น ที่ใช้เป็นแหล่งเงินออม และแหล่งเงินทุนของประชาชน บ้านหัวหนองมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กลุ่มกองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมือง และร้านค้าศูนย์สาธิตการตลาดที่เป็นแหล่งเงินออม และเป็นแหล่งเงินทุน รวมทั้งมีทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนเป็นแหล่งเงินทุนด้วย ตัวชี้วัดที่ หกจุดเจ็ด หมู่บ้านมีแหล่งรวบรวม และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ผลผลิตของชุมชน สร้างรายได้เพิ่มขึ้นแก่ประชาชน บ้านหัวหนองมีแหล่งรวบรวมผลิตภัณฑ์ จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ศูนย์สาธิตการตลาดบ้านหัวหนอง เช่น รองเท้า เสื่อกก น้ำยาอเนกประสงค์ ยาสระผมจากกลุ่มอาชีพ ตัวชี้วัดที่ หกจุดแปด หมู่บ้านมีกองทุนสวัสดิการช่วยเหลือสมาชิก ประชาชนผู้ประสบปัญหา และพัฒนาหมู่บ้าน บ้านหัวหนองมีกองทุนที่มีการจัดสวัสดิการช่วยเหลือสมาชิก ให้กับคนในชุมชน และพัฒนาหมู่บ้าน ได้แก่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และไว้สำหรับพัฒนาหมู่บ้านด้วย เช่น การทำความสะอาดและปรับภูมิทัศน์หมู่บ้าน หมู่บ้านก็จะใช้งบประมาณจากกองทุน ตัวชี้วัดที่ หกจุดเก้า ในรอบปีที่ผ่านมารายได้เฉลี่ยของหมู่บ้านผ่านเกณฑ์จปฐ.ในรอบปีที่ผ่านมาคนในหมู่บ้านหัวหนองมีรายได้เฉลี่ย แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ต่อคนในหนึ่งปี จากองค์ประกอบในการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบดีเด่นของหมู่บ้านหัวหนอง จะเห็นได้ว่าชาวบ้านนอกจากจะให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมร่วมกันแล้ว ชาวบ้านยังมีการประชุม จัดเวทีประชาคม เพื่อแก้ไขจุดอ่อน และผลักดันจุดแข็งของชุมชน มีการจัดตั้งกลุ่มอาชีพ เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และหารายได้เข้าครัวเรือนและชุมชน โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ จนในปัจจุบันชาวบ้านในหมู่บ้านหัวหนองมีวิถีชีวิตที่สงบสุข พึ่งตนเองได้ โดยไม่เบียดเบียนผู้อื่น พออยู่พอกินสมควรแก่อัตภาพ